กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเที่ยวกับธรณ์นะครับ คุณผู้ชมสามารถดูรายละเอียดของหนังสือต่างๆ ของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ได้บน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์นะครับ รวมไปถึงถ้าอยากจะไปติดตามข่าวสารจากอาจารย์ธรนะฮะก็พิมพ์เอ่อเข้าไปที่ Facebook ก็ได้แล้วพิมพ์ชื่ออาจารย์ ที เอช โอ เอ็น ธรในนั้นก็จะ
มีไลค์ เยอะ
ไปทำอะไรไลฟ์
ไม่รู้คือเขียนอะไรก็มีคนแต่คนไลค์ บางงานก็พันไลค์
ทำอะไรมัน
สูงสุดนี่สามพันแปดร้อยไลค์
ขึ้นรถเมล์ฟรีหรือว่าไงฮะ
ไม่มีอะไรเลยเขียนดี คนก็ชม
นี่
วัว อ๋อไม่ใช่คุณเมย์
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ให้ดูให้ดูอันนี้อันนี้ที่ผมบอกครับว่าจะเป็นจะเป็นมุมหนึ่งที่เวลาเรานั่งถ่ายรูปมองไปอันนี้เป็นปราสาทอะไรฮะอาจารย์
เอ่อปราสาทฮกลกซิว
ที่ <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
ที่อาจารย์ธรพูดถึงที่แรกอ่ะ
เทียนฐาน
ที่ที่เขาขุดเบาะ
ไม่ใช่ที่ท่านไม่อยู่ตรงนี้ไม่ได้ทางฐานอยู่ในเมือง
อะไร
ที่เขาขุดดินใช่ไหมขุดดินขึ้นมาทำ
ใช่
อ่า
เป็นภูเขาอันเนี้ยฮะอืม
ถูก ทะเลสาบเนี่ยเขาเรียกทะเลสาบคุนหมิง แต่ภูเขาเนี่ยในหนังสือเขียนไว้แต่ผมจำไม่ได้
อืม
แต่ทะเลสาบเนี่ยชื่อคุนหมิงแน่นอน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเที่ยวกับธรพาคุณมาที่พระราชวังฤดูร้อนนะครับซึ่งพระราชวังฤดูร้อนเนี่ยเอ่อเราอาจจะกล่าวถึงซูสีไทเฮาตอนฉากตอนที่แล้วเนี่ยเอ่อเราเห็นเรือหินอ่อนหรืออื่นๆอีกมากแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมต้องเข้าใจนิดนึงจริงๆนะพระราชวังฤดูร้อนเนี่ยสร้างมาตั้งแต่เฉียนหลง
โอ้ทราบ
คนสร้างจริงๆนี่เฉียนหลงเฉียนหลงกับซูสีไทเฮานี่ห่างกันเยอะนะ
เริ่ม อืมฮึ
หลายร้อยปีนะฮะเพราะฉะนั้นเฉียนหลงเป็นคนสร้างพระราชวังฤดูร้อนที่นี่ก็เลยโรแมนติกอะไรต่างๆมากมายเพียงแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันมีหลังจากเฉียนหลงเมืองจีนก็เข้าสู่ยุควุ่นวายฝรั่งเริ่มเข้ามายุ่งยากยุ่งย่ามจนเกิดสงครามฝิ่นพอเกิดสงครามฝิ่นปุ๊บฝรั่งก็บุกเข้ามาถล่มพระราชวังฤดูร้อนจากนั้นซูสีไทเฮาถึงจะมาบูรณะที่หลังมันก็เลยมีสองตอนไม่อยากให้คุณผู้ชมสับสนนะฮะว่าเอ่อเป็นของซูสีไทเฮาซูสีไทเฮานี่มาตอนหลังเฉียนหลงเป็นคนสร้างเพราะฉะนั้นหลายเรื่องในพระราชวังฤดูร้อนเนี่ยต้องอ่านเรื่องเฉียนหลงเช่นองค์หญิงกำมะลอ
อืม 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 อืม
เชื่อไหม
ประมาณนั้น
ไม่รู้ผมไม่เคยอ่าน
สนุกนะ
เหรอฮะ
เป็นละครด้วย
ไม่เคยไม่เคย
เซ็ก
ละครน่ะดูอยู่
อ้าวต่อไปดูภาพกันฮะ
พระราชวังเอ่อสะพานดังอันนี้นะฮะมีอยู่สิบเจ็ดโค้งข้างบนยอดนี่มีห้าร้อยเสาแล้วก็ความยาวประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรก็เดินกันสบายๆข้ามไปก็มีตำหนักเล็กตำหนักน้อยแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือด้านนี้ครับฝั่งฝั่งฝั่งโคนสะพานด้านนี้เนี่ยจะมีนั่นพี่เล็ก พี่เล็กไม่เคยไปจริงนี่หว่า
ผมจำไม่ได้อาจารย์ไปนานแล้ว
หลังผมไม่เหรอ
ไปก่อนอาจารย์
อ๋อเหรอเพราะฉะนั้นก็ที่นี่เนี่ยจะมีวัว
อืม มีวัว
วัวบรอน
วัวบรอนใช่มีวัวอยู่ตรงนี้แน่นอนยังไงไปก็ต้องเห็นวัวเห็นวัวไหม วัวแอบอยู่ไหนวะ
ไหนฮะยังไม่เห็นเลยผมเห็นแต่
เฮ้ยมันแอบแอบอยู่ นอกจากวัวแล้วก็จะมีศาลาดูศาลาก็ได้ศาลานี่คือศาลาแปดเหลี่ยมเฉียนหลงก็อยู่ที่ศาลานี้เช่นกันเป็นคนสร้างศาลานี้แล้วก็จะมีคำคำคำโครงแล้วก็วาดภาพนะฮะเป็นศาลาของเฉียนหลงฮ่องเต้ นอกจากนั้นคุณผู้ชมต้องไปหาวัวให้เจอซึ่ง ผมจำไม่ได้ว่าในวิดีโอมีวัวป่ะแต่ในหนังสือมีแน่วัวนี้เนี่ยก็จะมีการจารึกคำโครงของเฉียนหลงไว้ซึ่งผมอ่านไม่ออก อ่ายังไงก็ตามมีจารึกแน่นอนเป็นอักษรจีนนั่นเป็นของเฉียนหลงแน่นอนแล้วเป็นวัวที่อายุยาวมากคู่กับพระราชวังฤดูร้อนอายุหลายร้อยปี นะฮะสองร้อยกว่าปีสองร้อยห้าสิบปีที่ผมจำไม่ผิดนะฮะ
อืม
อันนี้ที่ไหนเนี่ย
ประต
กำแพงไง
ู จ่ายตังค์ ticket office
กำแพงเมืองจีน อืม
หยุดนิดนึงนะฮะทำไมเรามาที่นี่เร็วจังอะ
เอ้าใครเป็นคนตัดล่ะฮะอาจารย์ธรเป็นคนตัดเองเนี่ย
บัตร
อ๋อเหรอ
ฮะ
โอ้โหสมัย อันนี้ตัดสมัยก่อนนะฮะเออ เอ
ไม่มีที่มาที่ไปโดด
อ เป็นอันว่า เป็นอันว่าเราจบพระราชวังฤดูร้อนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้เราออกมาแล้ว
คุณผู้ชม นะฮะโหวตโนนะฮะเอ่อพอพระราชวังฤดูร้อนจบแล้วเนี่ยเราก็พาคุณผู้ชมมาผมบอก
กำแพงหมื่นลี้
ผมต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่าจริงๆแล้วเมืองจีนเนี่ยมันมีหกที่ คราวก่อนบอกไปแล้วแต่เอาอีกคนนึง
มีหกหกที่ที่ถ้าไปแล้วควรจะ
อืม
หกสุดยอดก็เรียกหกเทพนะฮะ
คือหนึ่งกำแพงเมืองจีน
ก็ ไม่ไม่เราต้องไล่จากในเมืองต้องเข้าใจเราต้องไล่ไป
อ๋อ
อืม
อ่ากำแพงเมืองจีนเอ่อโทษทีจตุรัสเทียนอันเหมินอันนี้เป็นรวมรวมศูนย์รวมทุก
จตุรัส อืม
อ่ะพี่เล็กนับไว้นะ
อย่าง พระราชวังกู้กง
สอง
อ่าแล้วก็หอฟ้าเทียนฐาน
สาม
อ่านี่ในเมืองสามแห่ง แล้วก็ชานเมืองเนี่ยก็จะเป็น
อืม
พระราชวังฤดูร้อนฤดูร้อน
ฤดูร้อนใช่
อืมสี่
Summer Palace นะฮะคนจีนเรียกกันอย่างนี้อ่าแล้วก็พอนอกเมืองเนี่ยจะเป็นสุสานราชวงศ์หมิง
อ่า
อ่าฮะ
กับ กำแพงเมืองจีน
หก
จริงๆแล้วทั้งสามอันที่อยู่นอกเมืองเนี่ยมันอยู่ทางเดียวกัน
อืม
เพียงแต่ว่าปกติเนี่ยบางคนอาจจะรวมรวมกันแต่ผมไม่รวมเพราะว่าเฉพาะพระราชวังฤดูร้อนเนี่ยผมใช้เวลาในการเดินทางเที่ยวเนี่ยค่อนข้างนานมาก
อืม
ชอบชอบ
ชอบมากใช่มันจะนานผมก็เลยไม่รวมผมแยกกันคนละวันเลยทั้งหมดที่คุณผู้ชมดูเนี่ยเป็นแค่บางส่วนของพระราชวังฤดูร้อนเพราะว่ารายละเอียดส่วนใหญ่จะอยู่ในหนังสือที่ผมจะบรรยายว่าวัวเนี่ย สามารถเดินได้
หัวหัวปั้นเนี่ยอาจารย์
เหมือนเหมือนกันนะไม่อ่านอ่านเอาแล้วกันนะครับยังไงก็ตามเนี่ย อันดับต่อไปเนี่ยเราก็จะรวมอันนี้ต้องเป็นทริปรวมกันแล้วเพราะมันอยู่ทางเดียวกันเลยแล้วปกติคนก็ไม่แยกกันเขาเรียกว่าการเดินทางไปกำแพงหมื่นลี้แล้วก็สุสานราชวงศ์หมิง
ครับ
อืม
ซึ่งกำแพงหมื่นลี้เนี่ยก็คือกำแพงเมืองจีนในความเข้าใจของคนไทยแน่นอนว่าคนไทยทุกคนที่ไปเนี่ย ก็จะต้องเคยไป
ไปเขียนชื่อเอาไว้
เขียนก็โดนตืบดิวิเมืองจีน ไม่ใช่ไปหาเสียงสส
อ้าวไม่ผมนึกว่านะเป็นป้ายหน้าสตช
จุดประสงค์ไปปักกิ่งก็ต้องขึ้นกำแพงอยู่แล้วอาจารย์
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาให้มันห่าง
อืม อืม
ห่างไกลออกมานิดนึงมันใกล้กันเกินไปนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย กำแพงเมืองจีนเนี่ยเป็นกำแพงที่อายุยาวมาก เกือบ สามพัน ปี ก่อนฮ่องเต้ฮ่องเต้ของเมืองจีนนี่ สองพัน กว่าปีนะฮะกำแพงเมืองจีนก่อนอีกเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นยุคที่มีเจ็ดแคว้นแปดแคว้นก็จะมีการสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันชาวเผ่าถ้าเกิดจำไม่ผิดมันชื่ออะไรหนูหนูนานๆเนี่ย
อืม
ซ่งหนู
อ่าซ่งหนู
เป็นเขาเขาเรียกพวกนอกด่าน
อ่านอกด่าน
อืม
อ่าเป็นนอกด่านเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีกำแพงแต่ละแคว้นเนี่ยเดิมทีมีหลายแคว้นแต่ละแคว้นก็สร้างกำแพงไว้ด้วยพอจินซีคือฮ่องเต้ขึ้นมาครองราชย์เนี่ยจินซีก็เลย
หลังจากจินซีปราบทุกเผ่าเอ่อทุกแคว้นเรียบร้อยรวมจีนเป็นหนึ่ง ก็เลย
เขาเรียกฮ่องเต้เดี๋ยวผมถามบอกให้ด้วยโชกึนว่าฮ่องเต้เนี่ยจริงๆหวงตี้
ชุก
หวงตี้เนี่ยก็คือสามกษัตริย์ในตำนานที่เป็นตำนานเก่าของจีนนะฮะก็คือกษัตริย์ฟ้าเทียนหวงเนี่ยกษัตริย์สวรรค์ตี้หวงก็คือพิภพแล้วก็เหลินหวงเนี่ยกษัตริย์แห่งมนุษย์ นะฮะคล้ายๆ Lord of the Ring แต่จริงๆในนี้เป็นตำนานจริงนะฮะก็คือเทียนหวงตี้หวงเหลินหวงสามอันเนี่ยก็คือสวรรค์แผ่นดินแล้วก็มนุษย์นะฮะรวมกับอูตี้ อูตี้นี่ก็คือ ห้าจักรพรรดิในตำนานรวมกันทั้งหมดเป็นแปด แปดก็คือหวงตี้กลายเป็นจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ก็กลายเป็นฮ่องเต้ แล้วแต่ใช้ภาษาอะไรนะฮะอันนี้ก็ ก็พอที่จะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจได้นะฮะยังไงก็ตามเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่า
ข้อมูลทั้งหมดที่ชัดเจนอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะฮะ
เฮ้ย อย่าบอกใบ้สิเว้ย <laughs> นะฮะในที่สุดเนี่ยก็จะมีการสร้างแล้วก็ต่อเติมกำแพงนี้ทีละยุคทีละสมัยมาเรื่อยๆ
อือหือ ไปเรื่อย
จนในที่สุดในกำแพงแห่งนี้เนี่ยยาว หกพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร
ๆโอ้โห
จากจากตรงไหนถึงตรงไหนฮะ
จากปักกิ่ง
มันมันมันไม่ได้ตีโค้งมาด้านนี้นะเพราะด้านล่างเป็นทิเบตเพราะฉะนั้นมันจะตียาว
อืม
อือ
ตียาว
ตีเข้าเข้าไปในแผ่นดินอย่างเงี้ยเหรอฮะ
เข้าไปทางมองโก
ไปทางมองโกเหรอพี่ พี่เล็กรู้ด้วยเหรอ
ผมเดาเอาเพราะมันมันกันมองโกเข้าไง
มันกันทางเหนือนะพี่เล็ก เออใช่มองโกถูกเก่งจัง
อืม อืม
นะฮะเพื่อโชกึนเนี่ยอ่ะ
โชคโชคขึ้นอีก
<laughs> โชคดี
จับภาพหน่อยจับภาพหน่อย
เอาเอาเอาเครื่องไหนจับให้พี่เล็กชี้แล้วกันผมจะผมจะได้ชี้ได้
อืม
ผมมองไม่เห็นว่ะ
ให้ให้เขาดูสิ
เออ
พี่เล็กไม่ต้องดู
อ่าอ่าอ่า
ถือนิ่งๆถือนิ่งๆเออ
อ่า นึกเลยให้ผมชี้โชะ
อ่านิ่งๆอยู่นิ่งๆฮะ
เห็นไหมฮะ อยู่นี่อยู่นิ่งๆอ่าเห็นไหมฮะไชน่าก็คือเมืองจีนนะฮะจะเห็นเส้นสีแดงนะครับเส้นสีแดงเส้นนั้นก็คือเส้นกำแพงเมืองจีนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเข้าใจว่ากำแพงเมืองจีนอยู่ทางตะวันตกไม่ใช่นะฮะกำแพงเมืองจีนกั้นทางเหนือของเมืองจีนไว้มันอยู่ทางเหนือ
อ่า
อืม
อืม
นะฮะเหนือขึ้นไปเนี่ยก็คือมองโก
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นพวกซ่งหนูเนี่ยก็อยู่ปนๆอยู่ชาวชายแดนแถวนั้นเพราะฉะนั้นก็เลยสร้างกำแพงที่ยาว หกพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรนะฮะเอ่อเพื่อที่จะกั้นไว้ใช้เวลาสร้างกว่า สองพัน ปีพอแล้ว
อืมฮึ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดเราเรียกว่ากำแพงหมื่นลี้เนี่ยจริงๆยาวกว่าอีกเพราะว่า หนึ่งลี้เท่ากับ ศูนย์จุดห้า กิโลเมตร
อันนี้มันตั้งหกพัน
หกพันเจ็ดร้อย
เอาไปอืมฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าหมื่นลี้เนี่ยจริงๆแล้วก็คือ ห้าพัน กิโล อันนี้ หกพันเจ็ดร้อย
ใช่
เพราะงั้นยาวกว่าหมื่นลี้อีกนะฮะไม่ใช่
อืมฮึ
ไม่ใช่สั้นๆแล้วก็
ก็เรียกกันใหม่
อืม
กำแพงหมื่นกว่าลี้
<laughs>
จริงๆผมคำนวณไว้ให้เรียบร้อยแล้วว่ามันยาว เอ่อไม่มีอะไรน่าตกใจนะคุณผู้ชมจงชมต่อไป หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย ลี้
หมื่นสามพันสี่ร้อย
อ๋อ
ฮะแล้วก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกโดยที่ไม่ต้องโหวต
ผมมันยาวมาก
อืม
ก็เห็นบอกว่าขึ้น
สร้างจากคน
ขึ้นไปบนอวกาศมองลงมาก็เห็น
มันเป็นสิ่งก่อสร้างที่ขึ้นมองอวกาศก็เห็นนะฮะคือ ว่าง่ายๆที่ผมค้นมาเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเอาหินที่สร้างกำแพงเมืองจีนเนี่ย เอาไปสร้างสิ่งก่อสิ่งมหัศจรรย์ที่เหลือตั้งแต่พีระมิดและอื่นๆเนี่ยครบถ้วนหมด สิ่งมหัศจรรย์เขาเรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์ยุคโบราณซึ่งอายุ สองพัน กว่าปีอัพทั้งหมดเฉพาะกำแพงเมืองจีนเนี่ยไปสร้างที่อื่นได้หมด เอาง่ายๆคือเอาหินที่สร้างกำแพงเมืองจีนเนี่ยเอามาสร้างรั้วบ้านเราเนี่ยรั้วเนี่ยสูงห้าเมตร
อืม
สามารถสร้างรั้วรอบโลกได้เลย
โอ้
เยอะใหญ่ขนาดนั้นเพราะว่ากำแพงเมืองจีนมันไม่ใช่บางๆนะเดี๋ยวคุณผู้ชมก็คงจะเห็น
ใช่มันมันใหญ่มันใหญ่ฐานมันใหญ่ครับอันนี้จำได้
อันนี้เคยไปใช่ไหม เป็นไงรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เหมือนปีนกำแพงป้อมปราการ <laughs> แต่สูงกว่าเหนื่อย
ไปไปไปดูรูปกันฮะถ้าภาพพร้อมแล้วเอาขึ้นมาเลยครับ นี่คือคือด่านนี้จะเห็นได้ทั่วไปนะฮะแต่ว่ามันก็เขาจะมีบางจุดเท่านั้นที่เป็นจุด
อืมที่เปิดให้เข้า
ให้เข้า
อืม
รู้จักสั้นไห่กวงไหม
สร้างในกวงเอิ่ม
รู้จักอูซานกุ้ยไหมเด็กๆผมดูนะอูซานกุ้ย
ผม
จักรพรรดิมี
ผมเดี๋ยวผมกับอาจารย์เนี่ยเราเด็กกันคนละยุคฮะ
ไม่ใช่อูซานกุ้ยเป็นหนังจีนที่คนเขาชอบทำไม่ทับอูซานกุ้ยไม่มีอะไรทำเอะอะแล้วเดี๋ยวหนังจีนก็ทำเรื่องนี้แล้วอูซานกุ้ยดังมาก
อืม
อูซานกุ้ยเป็นคนเฝ้าสั้นไห่กงสั้นไห่กงเนี่ยเป็นสังเกตมือผมนะฮะมือผมไม่ได้ถือหนังสือนะฮะ
เพราะว่าเปิด
สั้นไห่กงเนี่ยเขาเรียกด่านหงเหิน
อืม
อืม
อ๋อซานไห่กวน
เหมือนเหมือนกันน่ะผมพูด
อืมเออ
ผมก็งงว่าซานไห่กง
ภาษา จีนเยาวราช ไม่ใช่จีนเยาวราชเขาเรียกจีนทองหล่อ
อืมอืมต่อต่อต่อ
เหมือนเหมือนกันน่ะสั้นหุ่นกวงเออเออแล้วมีตัวอะไรนะ
ไม่รู้
เป็ดหรือหงนะหง
หง
อืม
อ๋อมันไม่ใช่หงว่ะมันชื่อด่านห่านป่า
เออห่านป่า
เหมือนเหมือนกันแหละก่อนเป็นหงมันก็ต้องเป็นห่าน
อือฮึ
หรือเคยดูอ่านนิทานลูกเป็ดขี้เหร่ป่ะล่ะเหมือนเหมือนกัน จากนั้นเนี่ยอืม
แล้วไงฮะ ด่านด่านซานไห่กวนทำไม
ก็อูซานกุ้ยไงอูซานกุ้ยมันอยู่ราชวงศ์ ราชวงศ์ที่ช่วงที่ ข้าศึกบุก
อืม
ไอ้ผมว่าผมเข้าใจอะไรผิดสักอย่างเลยวะ
อาจารย์พูด
จริงๆมันไม่ใช่ต้านชิงกู้หมิงอ่ะ
นั่น <laughs> ไม่ได้
จริงๆมันน่าเป็นไม่ใช่ต้านหมิงกู้ชิงผมว่ามันฟังแล้วมันแปลกๆจริงๆมันต้องต้านชิงกู้หมิงเมื่อหมิง
อืม กู้หมิงฮะเพราะว่าห
เออ
ใช่เมื่อหมิง
มิงอะใกล้ล้ม
หมิงเนี่ยหมิงเนี่ยเป็นของฮั่นแล้วชิงเนี่ย
อืม
อืม
เป็นของ
อืม ของ
คุณผู้
อืม
มองโก
ชมที่ฟังตอนที่แล้วไปก็แต่เราก็แก้ความผิดนะฮะเหมือนหนังสือหนังสือมันจะมีใบ
อืม
อูซันกุ้ยเนี่ย
แนบ อืม
อืม
อ่าเป็น
หมิง
อืม
เป็นราชวงศ์ของหมิง
ที่ยังแข็งแรงอยู่ที่เป็นเป็นแม่ทัพใช่ไหมที่
ใช่แม่ทัพเฝ้าด่านนี่แหละ
อืม
อ่าเฝ้าด่านหมิงหมิงในเมืองเนี่ยอ่อนแอเต็มที่แล้วแต่อูซันกุ้ยเนี่ยอยู่ที่ด่านตรงนี้
เนี่ยด่านที่คุณเห็นเนี่ย
อืม
ก็แข็งแรงอยู่
เก่งมาก
อ่า
ต้านชิงก็คือต้านพวกเอ่อมองเอ่อแมนจูไว้
อ่า อืมอืม
อืม
เสร็จทีนี้พวกแมนจูเนี่ยตีเมืองเริ่มเข้ามาได้
อืม
ก็ไปจับลูกสาว
อืม
ของอูซันกุ้ย
เมียน้อยลูกสาว
ลูกลูกลูกฮะคนในตระกูล
เอาเหรอ
อืม
ไม่ใช่เมียน้อยเหรอ
ตอนแรกเนี่ย อูซันกุ้ยก็ดู ดูดูทางลมเรียบร้อยแล้วว่าเฮ้ยถ้าสู้ต่อด้วยกำลังพลขนาดนี้
ตายแน่
สู้ไม่ได้แน่แล้วประกอบกับในราชสำนัก
ก็
ก็เริ่มจะ ยอมแพ้กันหมดแล้ว
อ่อนแอ อืม
ก็เลยเตรียมทัพกลับเข้ามาก็โอเคก็ตามทางทิศทางลมไปใครขึ้นมาครองอำนาจก็จะ
อืม
สวามิภักดิ์กันต่อไปแต่ปรากฏว่าพอรู้ว่าโดนจับใช่ไหม
อืม
โดนจับ ลูกหรือเมียก็แล้วแต่นะฮะอืม
เออนั่นแหละ
ก็เลยฮึดสู้
ฮึดสู้ แล้วเป็นไงต่อ
ทรยศไหมอ่ะ
ยังไม่ทรยศดิ
เฮ้ยมันสั้นๆหน่อยสิตอนจบเลย
เดี๋ยวดิ
ตอนจบมันทรยศแล้ว ทรยศแล้วก็ปล่อยไอ้มองโกเข้ามาไอ้แมนจูเข้ามาอันนี้ชัวร์ป้าบเปิดด่าน
อ๋อเปิดด่านเลย
อืม
ใช่อันนี้ชัวร์มากเพราะว่าโดนด่ากันทั้งแผ่นดินยาวมาจนถึงปัจจุบัน
อืม อืมอืม
อืม
นะฮะ
อืม
ก็เลย พอเปิดด่านก็เป็นเหตุทำให้ราชวงศ์เปลี่ยนเลยกลายเป็นยุคของ
อืม
ก็คือ
แมนจู
แมนจูทันที
แมนจูเข้ามาไง
อืม
อืม
คนฮั่นก็เลยด่าอูซันกุ้ยเหมือนกับคน
ทรยศ
ไทยที่กำลังด่าใครอ่ะเออก็เป็นด่าน
ด่าใครด่าใคร
ไม่ด่าใครต่อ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  ต่อแล้วครับ
ด่าใครล่ะ
แช่มานานแล้วคุณผู้ชมงงแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาไปเที่ยวเมืองกำแพงเมืองจีนนี่เราจะขึ้นได้เป็นจุดๆนะฮะไม่ใช่นึกจะปีนขึ้นไปตรงไหนก็ปีนและกำแพงเมืองจีนไม่ได้อยู่ติดเมืองนะครับเพราะฉะนั้นต้องนั่งรถมาพอสมควรอ่ะชั่วโมงกว่า
ใช่จากจากตัวปักกิ่งต้องนั่งมา
ผมมาขึ้นกระเช้านะฮะรถรถกระเช้านะครับซึ่งกำแพงเมืองจีนเนี่ยบางแห่งเนี่ยมันเป็นแค่ เอ่อธรรมดาธรรมดาแต่ที่ผมมา เจอขึ้นรถกระเช้าเนี่ยก็คือส่วนของ
ตอนผมไปเขาพาไปด่านที่ต้องเดินขึ้น
บาดาลิง
ไม่มีกระเช้า
ไม่มีกระเช้าไม่มัน
ใช่
มันไอ้นั่นถึงก่อน
อืมอืม
ส่วนใหญ่ทัวร์จะไปที่นั่นแล้วก็เดินวนๆดูนิดหน่อยแต่ที่มันเนี่ยต้องขึ้นมาถึงบาดาลิง
ใช่
มันยังไง
แล้วนี่มีกระเช้า
ดูวิวกว้าง
เดินสิฮะมันกว่า
ไม่วิวไม่คือกำแพงเมืองจีนนี่ไม่ใช่กำแพงเรียบกับพื้นนะฮะต้องสร้างข้ามเขาเพราะฉะนั้นเออเพราะฉะนั้นตอนสนุกเนี่ยคือตอนนี้มันอยู่บนเขา
ใช่อยู่บนสันเขา อืมฮึ
ด้วยเราจะเดินนี่ต้องไปเดินบนเขาบาดาลิ่งเนี่ยผมรับประกันว่าผมค้นมาหมดแล้วมันมีที่รอบรอบปักกิ่งเนี่ยให้เข้าสามแห่ง
เคยนั่งอูฐบนกำแพงไหม
อูฐบนกำแพง
ไม่เคย
ไม่เคย
<laughs> มีด้วยเหรอ
<laughs> ผมนั่งมาแล้ว
มันมีอีกที่หนึ่ง
อืม
แต่มันเตี้ยของเรามันสูงเห็นไหม
เคยแต่งตัวเป็น
แมนจู
<laughs> อยู่ในยุคนั้นไหม
ผมไม่ผมไม่ฝักใฝ่ทั้งนั้นนะครับยังไงก็ตามเนี่ยเห็นไหมฮะกำแพงจะอยู่บนเขาไปถึงปุ๊บเนี่ยข้างล่างมีอูฐอูฐมี
อืม
อืม
เออเป็นอูฐไอ้นั่นเขาเรียกอูฐสองหนอกเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังที่หลังเพียงแต่ว่าไปถึงปุ๊บจะเป็นลานขนาดยักษ์เลยคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงรถบัสจอดทีละสองร้อยคันยังได้เลยแล้วก็นั่ง cable car ขึ้นมาข้างบนนะฮะซึ่งจะเดินขึ้นก็ได้นะถ้าเกิดอึดพอแต่ผมอึดไม่พอก็เลยขึ้น cable car มาข้างบนนะฮะก็มายืนอยู่บนกำแพงปุ๊บเนี่ยก็จะมีทางขึ้นมา เอ่อขึ้นมาบนยอดกำแพงได้นะฮะซึ่งบนยอดกำแพงเนี่ยบางทีเนี่ยก็มีหมอกมันแล้วแต่ช่วงนะฮะช่วงของบาดาลิ่งที่ผมขึ้นเลือกขึ้นมาเนี่ยเป็นช่วงที่กำแพงสูงสุดและกว้างสุดตัวกำแพงเนี่ยเห็นไหมฮะนี่คือ
อืม
รูปแบบของกำแพงกำแพงเนี่ยกว้างแปดเมตรเศษ
โอ้
เอารถม้าวิ่งได้เลยเพราะเขาออกแบบให้เอารถม้าวิ่งแล้วจะเรียบตลอดเห็นไหมเนี่ย
อืม
นะฮะเราจะอยู่ในช่วงของภูเขาสูงโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นจะเหมือนกับมังกรเลื้อย
ใช่ เลื้อยอยู่บนเขา
ไปตามภูเขาแล้วก็เวลาเราเดินบนกำแพงไม่ใช่ สบายๆนะครับคุณผู้ชมมันจะขึ้นได้เป็นช่วงๆมันจะมีช่องให้ขึ้นแล้วพอเดินขึ้นมาเนี่ยกำแพงมันขึ้นเขาอะ
อืม
เพราะฉะนั้นบางจุดที่มัน
ก็ลักษณะมันก็ต้องเดิน
ใช่ต้อง
มัน
ขึ้นเขา
เดิน
ก็คือเดินขึ้นเขา
ทั้งขึ้นและลง
อืม
ขึ้นเขาลงเขาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เหนื่อยฮะเหนื่อย
เลาะไปเรื่อยๆ
ใช่
ได้เหงื่อเหมือนกันถ้าไปหน้าร้อนเลยนะ
นี่ไงเนี่ยเห็นไหมนั่นน่ะถ้าเกิดเดินไปถึงป้อมสุดนู่นก็ เอาการอยู่
อ๋อเห็นเหมือนจะใกล้นะฮะแต่พอเดินแล้วเนี่ยมันจะมีคดเคี้ยวขึ้นลงขึ้นลงอยู่ตลอดเวลา
มันไปเรื่อยๆมันไม่ยอมจบ นะฮะซึ่งกำแพงเมืองจีนต้องเข้าใจว่าไม่ได้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ทั้ง หกพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรนะฮะมันไม่ไหวก็จะ
บางช่วงก็เสียหายไปแล้ว
แต่บางช่วงที่เสียหายคนเขาฝรั่งชอบไปเขาบอกว่ามันวังเวงดี
อ๋อ
นะฮะน่ากลัวดีอะไรทำนองนั้นอันนั้นก็ว่ากันไปที่หลังแล้วกันฮะเราเที่ยวกันอย่างคนไทยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าบางแห่งมันเรื่องเห็นคนจีนคนนั้นกำลังซอยขาวิ่งนะฮะ
<chuckles> อืม
มันมันสูงใช้ได้นะพี่เล็ก
ผมไอ้ด่านที่ผมไปเนี่ยมันมีธงอยู่ให้ต้องขึ้นไปถึงธงโอ้โหเมื่อยใช้ได้เลย
อืม อืม นะฮะเราก็จะเห็นพอไปถึงตรงนี้ก็จะทอดยาวไปตาม
อืมฮึ สัน
ภูเขา
อืม
ด่านของพี่เล็กผมก็มันก็ต้องผ่านมันจะถึงก่อนที่นี่ไอ้นี่มันห่างจากปักกิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรไกลหน่อย
ครับ ของผมถึงก่อนผมมันใกล้
เออ ทางไปก็จริงๆไปไม่ยากนะเพราะมันมีรถรถเมล์รถบัสเป็นแบบ day trip หรือไป
ๆอ๋อไปถึงที่
รับส่งอะไรเงี้ยแล้วก็ไปขึ้นไปรู้สึกซื้อตั๋วอยู่แถวนั่นก็ได้แถว เทียนอันเหมินข้างหลังหลังเทียนอันเหมินจะมีไปพวกท่ารถมีบริษัททัวร์อยู่เพราะฉะนั้นที่เทียนอันเหมินเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อ
อ๋อ อืม มา
รู้สึกจะร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบหยวนเนี่ยผมจำไม่ได้
อันนี้กรณีที่ไปไปเอง
ไปเองฮะ
ครับอืมโอ้กว้างนะคนขึ้นไปเลย
แนะนำที่นี่นะฮะ
ครับ
ไปเองนี่ห้าหยวน ก็จะมีของมาขายเช่นเนื้อ
มัน ไส้กรอก
เนื้ออูฐ แล้วก็จะมีของเหมือนเมืองจีนเปียบเลยคุณผู้ชมที่เคยไปเมืองจีนคงไม่แปลกใจกับของพวกนี้เพราะหน้าตาเหมือน
ตอนนั้นผมไปผมซื้อนี่มาฮะ
อะไรเอ่ย
หินที่แกะสลัก
อืมพอถึงบ้านก็พบว่าเป็นสบู่
นะฮะก็หินเลยอยากได้อะไรอยากได้หินแกะสลักคำว่าอะไรก็จะบอก
ก็แกะให้เลย
แล้วเขาเอาหินจากกำแพงน่ะงัดออกมาเลยฮะ
อืม โอ้ยเหรอ เอายิงก็แพงนะ
ชั่วดี
เฮ้ย
นะฮะเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นของพวกนี้เนี่ยอันนี้ทางลงเห็นทางลงไหมฮะ
อืมอืม
ทางมันขึ้นไปสูงเหมือนกันเพราะเราเดินขึ้นไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมอย่าไปเดินเลยเห็นทางก็รู้แล้วอ้วกข้างล่างเนี่ยฮะจะเป็นหุบเขาแล้วรถจะจอดอยู่แถวนั้นเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็ใช้รถกระเช้าขึ้นแต่ถ้าเกิดวันไหนพวกอย่างต้นเดือนตุลาไม่ต้องไปเลยนะครับวันหยุดยาวคนจีน
อืม
หนึ่งถึงสิบ ตุลาคมเนี่ย
อืม
วันชาติใช่ไหม
วันชาติมันจะเป็นช่วงหยุดยาว
อืม
หนึ่งถึงสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กรุณาหลีกเลี่ยงโดยสิ้นเชิงหรือวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจีนไปเที่ยวกันเยอะก็ระวังไว้นิดนึงเพราะว่าเวลาจะขึ้นเนี่ยบาดาลิ่งเนี่ยขึ้นแล้วมันจะลำบากอะไรอ่ะหยุดนิดนึง
มองลงมานี่
ไม่ใช่นี่หมิง
ฮะ
สุสานหมิง
ถึงแล้วเหรอสุสานราชวงศ์หมิงแล้วเหรอ
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวหยุดไว้ก่อน
สุสานราชวงศ์หมิงมันต้องมันต้องเข้าไปแล้วก็ลงไปข้างในข้างล่างไหมฮะ
อันนี้
ก็ตัดจบอ่ะ
แล้วนี่มันคืออะไร
มาดูอูฐกันดีกว่า
อันนี้มันเป็นโมเดลถ่ายให้ดูเฉยๆ
ตัดกันมาที่นี่ฮะแล้วเดี๋ยวให้ดูให้ดู
เธออูฐไว้ไปไหนเธออูฐไว้
อ่าอูฐอูฐตรงนั้นเหรอ
อูฐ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 คุณผู้ชมจะได้
อูฐ
ถือนิ่งๆ
เห็นอูฐ
ไซบีเรีย
นะพี่เล็กถือนิ่งๆอืม
โชว์ ปึ๊บ
อูฐนะครับว่าด้วยอูฐนะ
ทำไมสองหนอกหนอกหนึ่งสองหนอก
เมืองคนละพัน
อูฐมันมีทั้งอูฐหนอกเดียวและอูฐสองหนอกถ้าอูฐอย่างที่เราคนไทยคุ้นเคยเนี่ยเป็นอูฐตะวันออกกลางเนี่ยอูฐตะวันออกกลางเนี่ยจะเป็นอูฐหนอกเดียว
ดอกเดียว
ใช่ เวลาเราไปขี่อูฐหนอกเดียวเนี่ยมันจะขนเกรียนๆอันนั้นจะเป็นพันธุ์อูฐหนอกเดียว อูฐสองหนอกจริงๆมีอีกกลุ่มหนึ่งแต่จะเพิ่งพูดถึงแล้วพูดถึงเมืองจีนเมืองจีนจะเป็นอูฐพันธุ์นี้เป็นอูฐที่อาศัยอยู่ทางเหนือปักกิ่งขึ้นมาจะเป็นพวกนี้ทั้งนั้น
ก็คือสองหนอก นี่คือกี่หนอก
สองสองไง
สองหนอกสองหนอกส่วนใหญ่มันจะอาศัยอยู่ในเมืองจีนในเข้าไปทะเลทรายแถวแถวโกบีขึ้นไปในทุ่งหญ้าแถวมองโกเลีย
อืม
อืมหือ
หายากเหมือนกันนะฮะเอ่อจะมีขนเยอะเพราะมันหนาว
อืม
หน้าตาจะน่ารัก จริงๆน่ารักกว่าอูฐอูฐแถวตะวันออกกลางและอูฐแถวแอฟริกาเยอะนะฮะอินเดียผมผมขี่มาเนี่ยเราขี่ที่ไหนบ้างนะพี่เล็กอินเดียผมไป
อืม โมร็อกโก
โมร็อกโกขี่ในตะวันออกกลาง
อืม อืม
อียิปต์อย่างเงี้ยนะฮะพวกนั้นจะเป็นอูฐหนอกเดียวทั้งนั้น
ออสเตรเลีย ออสเตรเลียก็ขี่อูฐ
มีมันมีอูฐเหมือนกันไม่ได้ขี่ด้วย
เออ มีมี
โอ้ อ๋อใช่เหรอเออ
ใช่ใช่
ไออูฐสังกะบวยที่เราไปอยู่ในสวนสัตว์นั่นนะเรียกกันขี่อูฐเหรอ
อูฐตัว
อนาถเนี่ยไม่เขานับอูฐสวนสัตว์ที่ขี่เป็นรอบรอบละสามนาทีเป็นการขี่อูฐด้วยผมคิดถึงแต่การขี่อูฐเข้าทะเลทรายเข้าพื้นที่กว้างๆนะฮะ
อืม สรุป
แล้ว
มันมันหนอกหนึ่งกับสองหนอกมันต่างกันยังไงฮะ
คนละชนิดกันเลย
มันคนละอืม
คนละพันธุ์กันเลยแล้วไอ้อูฐสองหนอกที่คุณผู้ชมเพิ่งเห็นภาพเนี่ยจะพบที่เมืองจีนเท่านั้น
อ๋อ
นะฮะ
นั่งถ้าจะง่ายกว่ามันนั่งตรงซอกพอดี
ขนแยง
<laughs>
เอาละนี่คือเรื่องราวของปักกิ่งใครที่ ยังไม่เคยไปหรือ อาจจะเคยไปแล้วก็อาจจะได้อีกแง่มุมที่เรานำมาเสนอกันนะครับแต่ว่าอย่างที่เราบอกกันนะฮะว่าถ้าเกิดคุณผู้ชม อยากจะออกนอกประเทศเป็นครั้งแรกเนี่ยผมแนะนำอาจารย์ธรแนะนำเลยว่า ประเทศจีนเป็นประเทศที่ควรจะเป็นจุดเริ่มต้นของการท่องเที่ยว
อืมน่าเที่ยว
มันถูกไง
ถูกและมีครบทุกอย่างที่โลกนี้คุณอยากจะเห็น
ใช่
อืม
และมีทุกอย่างที่โลกนี้ ไม่มี
<laughs>
มีใช่
ใช่
พูดไม่ถูกหรอกของผมเพราะกว่านั้นเยอะนะฮะ
<laughs>
คือคือจริงๆต้องเน้นย้ำนิดนึงว่ามันเป็นอะไรที่สองหมื่นกว่า ราคาปัจจุบันนะฮะราคา
ก็เที่ยวได้แล้ว
อืม
ปัจจุบันนี่หนังสือพิมพ์เพิ่งเอามาสองหมื่นกว่าแล้วก็มันเป็นอะไรที่
อืม
ผมคิดว่า ก็ครบอาจจะพวกเราจะคิดถึงญี่ปุ่นแต่ญี่ปุ่นนะห้าหมื่นกว่าห้าหมื่นสี่ตอนนี้
อืม
ขณะที่เมืองจีนเนี่ยสองหมื่นกว่าแล้วก็กำแพงเมืองจีนอย่างเงี้ยบอกได้เลยว่าเวลาไปกำแพงเมืองจีนเนี่ยจะลืมทุกที่ของญี่ปุ่นญี่ปุ่นมันก็เป็นแค่ช้อปปิ้งหรืออะไรพวกนี้แต่เกิดพูดถึงโบราณสถานเนี่ยอย่างวังฤดูร้อนไปเทียบกับวังโชกุนเนี่ยสิบวังโชกุนมารวมกันยัง
อืม ใช่ใช่
ใส่ทะเลสาบของวังฤดูร้อนไม่เต็มหรือถ้าเกิดไปดูอย่างกำแพงเมืองจีนเนี่ยมันไม่มีที่ให้ดูแล้วไม่มีกำแพงแห่งไหน
ใช่มีที่เดียวนี่แหละ
ที่เดียวในโลกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยค่าใช้จ่ายระดับนี้เนี่ย
ไปดูกำแพงคปทไม่ได้ฮะ
แม่งกปทเห็นเขาบอกว่ามันต้านได้แม้กระทั่ง เอ็ม เจ็ดสิบสอง
เอเชียสิบเก้า
ไม่เจ็ดสิบเก้านี่มันยังรุ่นแค่ยิงป๊อกป๊อก
สิบ อ๋ออ๋อ
เอ็ม เจ็ดสิบสอง นี่เขายิงประทับไม่ใช่ยิงรถถังไม่ได้
อ๋อเนี่ยเป็นกล อ่า
เอ็ม เจ็ดสิบสอง
อ๋อ
เป็นท่อๆเป็นเหมือนบาซูก้า
อืม
อ่าฮะ
เขาไว้ยิงสงครามรถถัง
อืมที่มันยิงสลับกันอยู่เรื่อยๆใช่ไหม
อืม
ยิงตุ้มยิง เอ็ม เจ็ดสิบสอง นี่ทะลุแน่สบาย
อ๋อน่านึกออกแล้ว
นะฮะก็ลองไปดูแล้วกันใครที่อยากจะอ่านข้อมูลเพิ่มเติมดูได้จากไปเป่ยจิงปักกิ่งยุคใหม่หนังสือที่วางอยู่บนโต๊ะตรงนี้นะครับทั้งสามเล่มปักกิ่งจิวใจโกหวงหลง
อือฮึ
รวมไปถึง จางเจียเจี้ยนะฮะเป็นซีรีส์ชุดว่าเรื่องของท่องเที่ยวประเทศจีนที่อาจารย์ธรเขียนขึ้นนะครับต่างช่วงเวลาต่างยุคกันนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าทั้งสามเล่มนี้ปัจจุบันก็เป็นที่รู้จักของคนไทยกัน
ครับ
เยอะขึ้นและก็เริ่มเดินทางไปหลายคนไปเพราะหนังสือ
อือฮึ
ตรงนี้ด้วย
มี
นะฮะแนะนำว่าลองไปอ่านกันดูก่อนแล้วกันนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามเล่มจากราคาเต็มเก้าร้อยหกสิบนะฮะจะเหลือลดแล้วเหลือเจ็ดร้อยบาทถ้าเป็นสมาชิกลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือหกร้อยสามสิบนะฮะโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า สาม และ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า หก ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ถ้าอยากเข้าไปเป็นเพื่อนกับอาจารย์ธรหรือไปดูรูปภาพอะไรของอาจารย์ธรต่างๆเนี่ยนะครับเข้าไปได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ทอน ที เอช โอ เอ็น ทอนธำรงนาวาสวัสดิ์ ดูรายการย้อนหลังของเราบน ยูทูบ ดอท คอม พี่เล็ก สวัสดีเลยแล้วกันเถอะ
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรอยู่แล้วพี่เล็กใจผมมีอะไรกับพี่เล็กจะเอาเช็คเลยดีกว่าพูดกันว้าวกันซื่อๆ
พบ พบกัน
หมดเวลาแล้วครับวันนี้
หรือเรา
พบกันคราวหน้า
ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามสับ
นี่ไงเขาพยายามแล้ว
อะไรนะ
อ่าครับเชิญ
อ่าเชิญครับพี่เล็ก
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรกัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมคร
พบกัน
หมดั
บ
คราวหน้าครับ
เวลาแล้วครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ